กลับบ้านกันค่ะทุกคน ก็สิเข้าปีใหม่ทุกคนก็ต่างพากันแบบทยอยกลับบ้านกลับภูมิลำเนากันเนาะจ้าส่วนซกเล็กก็สิกลับน้ำโสมจ้าก็คือเก่าจ้าตามธรรมเนียมก็ต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะจ๊ะก็ต้องเป็นแนวกิน <laughs> กลับมาซื้อแหนมเนืองอีกแล้วจ้า VT แหนมเนืองนั่นแหละค่ะ สั่งไปเรียบร้อยตอนนี้ก็รอคิว รอคิวเอาของจ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนอกนะจ๊ะ แต่ว่าระหว่างทาง ถ้าเราเจออะไรที่มันเป็นตาแซ่บเป็นตากินเราก็จะซื้อไปฝากจ้ะ โอเค เจอกันบ้านนอกค่ะ ได้มาเรียบร้อยค่ะ พร้อมลุย 3 ชุดใหญ่ๆ จุกๆ ไปค่ะ พร้อมออกเดินทางได้ ไปเล ย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch.
มาดูนี่ค่ะ
สิมันแพงอยู่กรุงเทพ
มาดูนี่
เออเปิดละ
แหนมเนืองอีกแล้วจ้ากลับมายามใดกับแหนมเนืองอะไรด้วย
เพราะว่า
เขาปิดไว้
แม่คือเล่นโทรศัพท์อยู่
แกงปลานิลใส่
ซูมที่
เอาดึงเข้าไปอีกยับไปให้ยับไปหาน้าอ่อน
หอพักเลยค่ะ
เออเออเออเดี๋ยว
ใส่ก็เลยเป็นละ พอเฮ็ด เอาไหนใส่ก่อน
เอาแม่ใส่สามอันเลยนะ
ใส่ จวดไปแล้วไหมยายหนุ่ม
กินได้เยอะแต่ว่าไม่ได้หลาย
พรุ่งนี้มากินหมึกนะลูกกับกุ้ง
กินให้ดูหน่อยค่ะ
เฮ้ยแซ่บแซ่บแซ่บอร่อยหลานเอามาให้นะคะ
ยังเว้นบ่
หลานที่รักคนสวย
โทษบ่ได้ ไฟบ่เข้า
เอา
อ๋อ
เยี่ยม เยี่ยม อร่อยบ่แซ่บบ่
ก็
คุณแม่
ภาษาหยังที่พ่อหนูเห็นออกหลายจังซี่โอ้จังซี่
จังสิซื้ออีหยังมาให้นึกหยังบ่ออกกะ แหนมเนือง แหนมเนือง กุ้งหอยปูปลา
แต่มากุ้งก็พอได้กินอยู่หั่นนะ
มาแล้วโดดๆกินเถอะ
เขาบ่ได้กิน
อ่า อร่อย
เขาบ่ได้กินจักเที่ยเนาะ
แซ่บบ่ทางนั้น
อีหลาแซ่บปานนี้นะ
เนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บปะ แซ่บปะ
กินให้ดูหน่อยค่ะ
แซ่บอร่อยจ้าเพื่อนคนสวย
มา อีกคำค่ะเนาะซูมตรงนี้ โอเค
อันนั้นย่างบ่ล่ะใช่ไหม
น้ำจิ้มค่ะ
อ้าว
คำใหญ่มาก คำตาสวดไปเลย
ทำตาสวดไปเลย
เอาเหนื่อยบ่มา
มาดอกหยุดวันที่2มื้อเดียววันที่1ก็ไปกินเลี้ยงบริษัท
ไง
น้องนิด
อยู่ก็ไม่
แต่บ่มากก็บ่ได้กิน
หลานสาวมาเลี้ยงปีนี้เฮ้ยคักหลาย
กูกินเท่าไหร่
อีอัน
คำตาสวย
ไม่แล้ว
เสียไป
ที่ขายหมู
กัดมือออกน้ำบ่
แม่ก็จะมาเรียก
กินอิ่มกับพากันเว้าเรื่องผี <laughs> โอ้ย
อร่อย อร่อย
เลือดไหล
เว้าเรื่อง
นอนหลับบ่นอนมื้อนี้
เว้ายามงาน
ตัวเว้าข้าเว้า
มือ